สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปเที่ยววัด และวัดนี้ก็เป็นวัดอีก วัดหนึ่งที่เป็นวัดท่องเที่ยว ที่อยู่ในจังหวัดอยุธยานะคะ วัดนี้ เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมแต่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเลยค่ะ วัดนี้ก็คือวัดท่าการ้องนะคะ เวลาคนที่เขาไปเที่ยว9วัด เขาก็ มาเที่ยววัดท่าการ้องนี่ก็หนึ่งใน9วัดที่ เขามาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นวัดที่สวยงามแล้วก็จัดสถานที่เหมาะเป็นวัดท่องเที่ยวเลยค่ะ นี่คือภายในบริเวณวัดนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆได้ดูวิวในบริเวณวัดแบบเต็มๆกันเลยค่ะ ก็เลยจัดพาเดินซะรอบวัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจัดได้มาลังมาเลืองทั้งวัดเลย สวยงามค่ะ หากใครมีเวลาอยากมาเที่ยวไหว้พระเก้าวัดถ้ามาอยุธยาเนี่ย ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ เดี๋ยวก็ครบ9วัด แล้วก็เป็นวัดที่สวยงาม แล้วก็มีประวัติอันยาวนาน ในเมื่อเรามาที่วัดท่าการ้องแล้ว ก่อนที่จะไปเที่ยวชมได้ทั่ว ผู้เล่าอยากจะเล่าความเป็นมาของวัดนี้ให้เพื่อนๆได้รับ ฟังกันเป็น ประวัติคร่าวๆดูนะคะ วัดท่าการ้องเนี่ยน่าจะเป็นการรวมวัดสองวัดเข้าด้วยกัน คือวัดท่าและก็วัดกาล้อง วัดท่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และวัดกาล้องตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดท่านะคะ ห่างกันราว 400 เมตรได้ วัดทั้งสองเป็นวัดเก่าสร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยาน่าจะเป็นตอนต้นคือ สร้างมาร่วม 500 ปีได้แล้ว และได้รับการฟื้นฟูให้เป็นวัดขึ้นใหม่หลัง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ สภาพของวัดกาล้อง คงเหลือแต่เพียงเนินดิน และพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ผู้มีศรัทธาได้สร้างศาลาคุมไว้ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประทับนั่งสมาธินะคะ และก็ปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งองค์ด้วยช่างฝีมือชาวบ้าน จนไม่มีเค้าเดิมของพระพุทธรูปสมัยอยุธยาเลย วัดกาล้องนี้ก็มีหลักฐานในพระราชพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยา ส่วน วัดท่านะคะ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของวัดท่ากาล้อง วัดท่าการ้องเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกของเกาะเมือง พระนครศรีอยุธยา ท่ามกลางชุมชนอิสลามสองหมู่บ้านคือบ้านท่ากับบ้านกาล้อง อันเป็นวัดพุทธที่ตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนมุสลิมนะคะ และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะมาสักการะบูชา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นามว่าพระพุทธรัตนมงคลหรือเรียกว่าหลวงพ่อยิ้ม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ขณะที่บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองและสงบสุข ดังจะเห็นได้จากพระพักตร์ ที่มีความเมตตาของพระพุทธรูป ผู้เล่าเคยจำได้ว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย อาจารย์ที่สอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยมักจะเล่าว่า อยากรู้ว่าบ้านเมืองในช่วงนั้นเป็นยังไงเนี่ยก็ดูพระพุทธรูปที่สร้างในยุคนั้น เพราะว่าช่างปั้นเนี่ยเขาจะวาดมาจากเขาเรียกอะไรนะเหมือน เหตุการณ์ในยุคนั้นเลยเช่นถ้ามีช่วงที่เกิดศึกสงครามอะไรนี่พระพุทธรูปก็จะน่าดุ ส่วนถ้าเกิดตอนช่วงบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและมีความร่มเย็นเป็นสุข พระพุทธรูปก็จะน่าแบบหน้ายิ้มมีเมตตานั่นเป็นการจำเรื่องราวในตอนสมัยก่อนที่ ตัวผู้เราเองได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ในอดีตเมื่อตอนที่ ยังเยาว์อยู่นะคะก็ได้ยินได้ฟังมาจาก คุณครูหรือไม่ก็อาจารย์ได้สอนไว้ว่าการดูในยุคนั้นว่าสภาพของ บ้านเมืองในตอนนั้นเป็นยังไงเขาก็ดูจากหน้าพระพุทธรูปที่ปั้นนะคะ อันนี้เป็นความรู้แบบ คือได้ฟังแบบรู้แบบนอกตำราหน่อยนะคะก็มาเสริม เรื่องที่ฟังมาที่เป็นเรื่องราวของณสถานที่นี้นะคะ วัดท่าการ้องเนี่ยเขาก็ได้ตกแต่งเราจะเห็นจากในนี้ได้ในวิดีโอนี้เลยว่าตกแต่งได้สวยงามค่ะ และประดับประดาไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างมารังมาเรืองไปทั้งวัดเลยค่ะเป็นวัดท่องเที่ยวจริงๆค่ะสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ เขาได้จัดแต่งแบบสวยงามมากเลย แล้วก็ที่เนี่ยยังได้ชนะเลิศการประกวดสุดยอดส้วมระดับประเทศด้วยนะคะ คือห้องน้ำเขาสวยงามสะอาด ติดแอร์ด้วยค่ะ ขึ้นชื่อเลยค่ะเรื่องห้องน้ำของวัดท่าการ้องเนี่ย สวยงาม แล้วก็ด้านหลังของวัดเนี่ยได้จัดให้มีตลาดน้ำนะคะ ตลาดน้ำวัดท่าการ้องมีของกินหลากหลาย ขนมเครื่องดื่ม มีมากมายหลายอย่างค่ะ อาหารหวานอาหารคาวมีทั้งนั้น และของกินหลากหลาย ราคาของกินก็ไม่แพงด้วยนะคะ บริเวณตลาดน้ำวัดท่าการ้องเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ผู้ใดที่ผ่านมาที่ผ่านตัวจังหวัดอยุธยานะคะ ถ้าเกิดมีเวลาก็แวะมาเที่ยวชมได้ค่ะ วัดท่าการ้อง เป็นอีกหนึ่งวัดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีความเป็นมาในอดีต ก็เป็นเรื่องราวที่ ได้ทราบมาก็เล่าให้เพื่อนๆได้ยินได้ฟังกันค่ะ แล้วก็ วัดนี้ก็เป็นประวัติที่ว่าเป็นการรวมของวัดสองวัดเข้าด้วยกัน ก็คือวัดท่ากับวัดกาล้องเลยกลายเป็นวัดท่าการ้องนะคะ อันเป็นเรื่องราวของในอดีต ซึ่งมา ในปัจจุบันนี้ก็คือวัดท่าการ้องค่ะ เนี่ยสภาพ ที่เราเข้าไปในบริเวณวัดสวยงามค่ะ มีหลากหลายมากมาย ในแง่ของความเชื่อ แล้วก็ หลายอย่างเนี่ยเป็นการที่ให้เราได้ทำบุญทำทานใน ทุกๆด้านได้ เข้ามาที่เดียวเจอหลายแบบเลยค่ะ ก็คือแล้วแต่ตามศรัทธาของแต่ละท่านนะคะ ถ้าเราไม่คิดมากการทำทานก็คือ การสละทรัพย์ออกจากตัวเป็นการทำบุญทำกุศลทำให้จิตใจ บริสุทธิ์ อันนี้คือโบสถ์ที่มี หลวงพ่อยิ้มอยู่นะคะเนี่ยค่ะ องค์ หลวงพ่อยิ้มที่อยู่ในโบสถ์เนี่ย หรือที่เรียกว่าพระพุทธรัตนมงคลนะคะ ถ้าคนมาที่นี่เขาก็จะเข้ามาไหว้หลวงพ่อยิ้มกันในโบสถ์เนี่ยค่ะ หลวงพ่อยิ้มศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดท่าการ้องนะคะ ผู้เราได้มีโอกาสมาก็เลย มาถ่ายให้พวกเพื่อนๆได้ชมทุกมุมของวัดท่าการ้องนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะได้มาชมด้วยสายตาของตัวเองได้ค่ะ สวยงามนะคะในโบสถ์หลวงพ่อยิ้ม ได้เพลิดเพลินไปกับมุมต่างๆนะคะ นี่ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ขอพรกันนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นแทนพระอริยสงฆ์ องค์ต่างๆในอดีตและ ในปัจจุบันที่เราพอจะทราบ ชื่อต้องไปดูค่ะ เพราะว่าผู้เราเองดูแล้วก็ไม่ได้จำเนี่ย ถ้าเห็นนะ หลายท่านก็คงรู้ว่าเป็นรูปปั้นแทนองค์ของพระอริยสงฆ์ท่านใดบ้าง เขาจะจัดเป็นมุมๆอยู่ค่ะ แต่ละมุมก็มี เหมือนเป็น แต่ละที่ที่ จัดแสดงให้ระลึกถึงแต่ละสิ่งที่เป็นที่ เคารพนับถือ และก็เป็นแรงศรัทธาของแต่ละท่านนะคะ แต่ละมุม หากว่าพูดผิดพลาดอะไรในวิดีโอนี้ก็ต้องขอ ขมาด้วย แล้วก็ขอโทษท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะคะ ก็คือได้มาเที่ยวแล้ว ตื่นตาตื่นใจและลานตามากก็ดีใจค่ะ จะเห็นได้จาก แต่ละมุมนี้จัดได้สวยงามมากนะคะ เป็นวัดเชิงท่องเที่ยวจริงๆค่ะ แล้วก็มีแต่ละที่ให้เราได้ทำบุญทำทานกัน ได้ตามสะดวกเลยนะคะ และแถมยังมีตลาดน้ำซึ่งมีของกินหลากหลาย เรียกว่าถ้ามีโอกาสได้มาท่องเที่ยวแล้วก็คุ้มละค่ะ เมื่อก่อนนี้จำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี้ย ผู้เล่าเองได้เคยมานะที่วัดท่าการ้องเนี่ย ก็ยังไม่ได้ มีการจัดได้ สวยงามขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ได้ผ่านมาหลายปีแล้ว ทางวัดได้จัดได้สวยงามและดู เขาเรียก เจริญหูเจริญตาแล้วก็เจริญใจด้วยค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้วมาเที่ยววัดก็ได้เจริญหูเจริญตาและเจริญใจ แล้วก็ ระลึกถึง สิ่งที่ดีๆได้ทำบุญทำทานกันนะคะ ดีฝ่าเราไปเที่ยวในที่ที่เป็นการเขาเรียกยังไงดีเหมือนเป็นที่ที่ ทำให้เราลุ่มหลงในกิเลสแต่อันนี้ถ้าเรามาแล้วเราก็เจริญหูเจริญตาและการทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธาของเราเขาไม่ได้บังคับนะคะ เขาสร้างให้เราได้ รับชมด้วยความเจริญหูเจริญตาหากมีศรัทธาอยากจะทำบุญตรงจุดไหนก็ได้ ไม่ทำก็ได้แล้วแต่ท่านทั้งหลายตามที่ เขาเรียกความศรัทธาของแต่ละท่านแต่สิ่งหนึ่งแล้วก็คือทำให้วันหยุดเรามีที่ไปพักผ่อนหย่อนใจได้สร้างบุญสร้างกุศลได้เพลิดเพลินแล้วก็มี ที่หา เขาเรียกจับจ่ายในทางหาซื้อหากินอาหารหลากหลาย เนี่ยค่ะ จะเป็นแพที่อยู่ริมน้ำนะคะ เป็นตลาดน้ำของวัดท่าการ้อง ตอนนี้จะดูเงียบๆหน่อยแล้วก็ผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะเป็นช่วงที่ต้องเว้นระยะห่างก็เลย นักท่องเที่ยวก็ดูจะน้อยหน่อยเพราะก็เขาก็ต้องระวังกัน ก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้มากมายแน่นขนาดเหมือนตอนช่วงก่อนนู้นก่อนที่ จะมีช่วงต้องเว้นระยะห่างเนี่ยตอนนั้นผู้คนจะเยอะมากเลยค่ะที่มาท่องเที่ยวกัน นี่ก็มีอาหารมาเลี้ยงปลาหน้าวัดนะคะปลาเยอะมากเลยค่ะ อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแพที่อยู่ริมน้ำอะค่ะ แล้วก็เป็นแพอาหารด้วย วิวดีค่ะ เป็นแพยาวแต่เขาเรียก ขนานไปกับริมน้ำเลย อยู่ทางเขาเรียกแพท่าหน้าวัด แพใหญ่ค่ะแล้วก็ยาวเรียบแม่น้ำเลย เรียกว่าเป็นสถานที่ได้ทั้งทำบุญได้ทั้งเที่ยวแล้วก็หาอาหารกิน ชมวิวทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมด อย่างไรแล้วเมื่อได้รับชมวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะว่าสังวาลจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนอีกแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่มารับชมรับฟังค่ะขอบคุณค่ะ